ล่าสุดลูกพี่ Redragon ก็มีเมาส์ โฟร์ เค ในราคาไม่ถึง สองพัน มาให้เพื่อนๆเป็นอีกหนึ่ง choice ในใจ แน่นอนว่าลูกพี่ส่งมาให้เฟซก็หยิบมารีวิวถึง สอง รุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่รองรับ Polling Rate หนึ่งพัน เฮิรตซ์กับรุ่น สี่พัน เฮิรตซ์จะมีความแตกต่างยังไงบ้าง น่าใช้ยังไง คลิปนี้ไปเจาะ Redragon M เก้าหนึ่งหก Pro King กับ Fresh กันเลยค่ะ ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักเมาส์ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เฟซมากับเมาส์ราคาไม่แรงแต่สเปคโคตรดีอีกแล้วค่ะทุกคน คิดว่าสเปครูปทรงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมตอน unbox กันได้เลยสำหรับกล่องของ Redragon M เก้าหนึ่งหก Pro King เนี่ยจะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะคะ ใครที่ซื้อรุ่น หนึ่ง เค ก็จะมีเขียนไว้หน้ากล่อง ใครเลือกรุ่นเป็น Polling Rate สี่พัน Hz ก็จะมีเขียนไว้หน้ากล่องเช่นเดียวกันเนาะ แต่ของด้านในค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Redragon Sticker มีแถมมาให้ มีตัวเมาส์ หากเป็นรุ่น โฟร์ เค ค่ะ ก็จะมีแถม โฟร์ เค Dongle มาให้เรียบร้อย หรือถ้าเป็นรุ่น หนึ่งพัน Hz ปกติเนี่ย ก็จะเป็นตัว Dongle ขยายสัญญาณแบบปกติเนาะ สายการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type A to Type C ค่ะ แบบสายถักแล้วก็ใบคู่มือสอนการใช้งานต่างๆ ถ้าหากจะให้สรุปเข้าเรื่อง Redragon M เก้าหนึ่งหก Pro King แบบกระชับสั้นๆ ส่วนตัวมองว่านี่อาจจะเป็น Razer Viper Mini เวอร์ชันราคาเข้าถึงได้ แต่จะมีรูปทรงที่แตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ ถ้าคุณ plan กำลังจะหาเมาส์ทรง balance ท้ายโด่งหน่อย แล้วก็ไซส์เล็กๆอะนะ เน้นจับคอกิบ fingertip ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์สบายๆเลย หรือหากใครมือที่เล็กมากพอนะคะ ประมาณแบบ สิบห้าถึงสิบหก เซนเนี่ยอาจจะจับ palm grip ได้ แต่แนะนำคอกิบเนี่ยค่อนข้างเลิศเลยค่ะ เพราะว่าช่วงท้ายเมาส์มีความสูงชนอุ้งมือเลย แต่ว่าตัวท้ายของเขาอ่ะมันจะไม่ได้แบบกว้างมากนะทุกคน ไม่ได้เหมือนทรงแบบตูดโด่งที่หลายๆคนคุ้นชิน ไม่ว่าจะเป็นของ Lamzu Atlantis Pulsar เอ็กซ์ ทู อะไรแบบนั้น แต่ก็ยังให้ความรู้สึกของท้ายโด่งชนกับอุ้งมือดี โดยเรื่องของรูปทรงไม่ว่าจะเป็น Polling Rate หนึ่งพัน Hz หรือว่า สี่พัน Hz จะหน้าตาเหมือนกันนะคะ มีสองสีให้เลือกก็คือสีดำแล้วก็สีขาว ตัวเมาส์จะไม่มีไฟ อาร์ จี บี แต่จะมีการสกรีนเป็นลวดลาย Redragon หรือว่าโลโก้ก็ตามสำหรับผิวสัมผัสตัวนี้จะเรียบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงโซน main click ตรงจับด้านข้าง หรือว่าบริเวณกลาง body หากเหงื่อออกเนี่ยก็ค่อนข้างจะลื่นอยู่เหมือนกันนะทุกคนอาจจะต้องซื้อ grip tape มาติดเพิ่มหน่อย ก็จะกระชับมือมากขึ้น และจากที่ได้ลองมาทั้งสีดำแล้วก็สีขาว ต้องบอกเลยว่าสีดำอาจจะมีรอยนิ้วมือที่ติดง่ายหน่อย รวมไปถึงว่าตัวสีขาวหากใช้นานๆมีคราบเหงื่อก็จะเห็นค่อนข้างชัด และถ้าสังเกตเห็นบริเวณตรงตัวเมาส์เนี่ยจะมีร่องนิดหน่อยนะคะ ด้านในอาจจะไปเก็บฝุ่นได้ สักเดือนหนึ่งทำความสะอาดทีหนึ่งเดือนหนึ่งก็น่าจะนานไปอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน ส่วนของวัสดุและงานประกอบต่างๆ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ควรให้ความสำคัญนะคะ เพราะว่าพอเป็นเมาส์ราคา budget เนี่ยเขาจะมีการตัดนู่นตัดนี่ออก โครงสร้างอาจจะไม่แข็งแรงกดไปแล้วยวบ แต่ตัวนี้เฟซลอง test แล้วกดส่วนไหนก็ตาม เออ มันไม่ได้ยวบหรือว่าบุบลงไปเนาะรวมไปถึงว่าถ้าเกิดเขย่า มันก็ไม่มีเสียงกอกแก๊กอะไร แต่ถามว่ามันจะไปสู้งานแบบ สี่ห้าพัน ได้ไหมเฟซก็ว่ายังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ จะมีบางจุดที่เป็นแบบเออรอยต่อเมาส์บ้าง แต่โดยรวมราคาแค่นี้ได้งานขนาดนี้เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ส่วนของวัสดุเมาส์รู้กันก็คือพลาสติกนะคะ แต่ไฮไลท์คือเรื่องของน้ำหนัก เป็นเมาส์ที่ไม่ได้มีการเจาะรูใดๆทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง แต่น้ำหนักอยู่เพียงแค่ สี่สิบเก้า กรัมเท่านั้น น้อยมากทุกคน ราคาไม่เกิน สองพัน ได้ขนาดนี้ โอ้โห มันมันถือว่าโอเคเลยนะ เรื่องของความเบาเนี่ยคือเบาจริงๆ ใครที่จับหนักๆประมาณ หกสิบ มาก่อน ต่างอยู่นะทุกคน อาจจะเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ถ้าเกิดคุณมีงบประมาณนี้ก็ลองเก็บไว้เป็นตัวเลือกกันได้ ส่วนของเรื่องปุ่มต่างๆนะคะ ในเมาส์รุ่นนี้จะมี ห้า ปุ่มเป็น main click หลักๆเนาะ ก็คือคลิกซ้ายคลิกขวา scroll ตรงกลาง แล้วก็ forward backward ด้านข้าง เอาแค่เรื่องของงานผิวสัมผัสก่อนละกัน ตัว scroll wheel เนี่ยจะใช้เป็นวัสดุยางนะคะ ตอนสัมผัสไปแล้วอาจจะมีรู้สึกถึงความขีดขีด texture อยู่บ้างแต่ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ feeling ลื่นทุกคน scrolling แบบลื่นมาก tactile ค่อนข้างน้อย ส่วนตัวที่ชอบก็คือบริเวณด้านข้างที่เป็นปุ่ม forward backward ทุกคน ตรงปุ่ม forward เขาทำผิวแบบ dot มาให้ด้วย พอนิ้วโป้งเราไปสัมผัสเนี่ย เออเราก็รู้ว่าเนี่ยคือ forward ก็อาจจะทำให้กดได้อย่างแม่นยำมากขึ้น แต่ส่วนของ backward จะเป็นแบบผิวเรียบๆนะคะ ส่วนสวิตช์ที่เอามาใช้ในเมาส์รุ่นนี้เนี่ย ก็จะเป็นจากแบรนด์ Huano ในข้อที่เพื่อนๆควรรู้ในรุ่น พัน เฮิรตซ์กับ สี่พัน เฮิรตซ์จะใช้สวิตช์ที่แตกต่างกัน โดยตัว พัน เฮิรตซ์เนี่ยจะใช้เป็นสวิตช์ Huano Blue Dot ส่วน สี่พัน เฮิรตซ์จะใช้เป็น Huano Pink Dot ค่ะ ความต่างที่เฟซลอง test มาเนี่ยก็คือรุ่น พัน เฮิรตซ์จะมีแรงต้านน้อยกว่า คลิกได้รัวมากกว่า แต่ในรุ่น สี่พัน เฮิรตซ์จะใช้แรงกดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่ง สี่พัน อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการความแม่นยำสูง ไม่ลั่นง่ายมากเกินไป แต่จากที่ได้ลองใช้งานมาเนี่ยเป็นว่ามันก็ไม่ได้แข็งมากจ๋าเหมือนหลาย ๆ ตัวนะคะ ก็คือใช้เล่นเกมได้ดีเลย ไม่ว่าจะเป็นสาย เอฟ พี เอส หรือว่าสาย MOBA เกมต่างๆ คือใช้ได้ครบถ้วนค่ะ หากพลิกมาที่ใต้เมาส์ด้านล่างจะมีปุ่มปรับ ดี พี ไอ มาให้นะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ไว้บอกสถานะปุ่ม ดี พี ไอ นี้ ซึ่ง default ที่ให้มาจะมีประมาณ ห้า stage ด้วยกันค่ะ ถ้าเกิดใครเป็น plug and play ก็คือเสียบใช้กดตรงนี้ปรับได้เลย แต่จะเป็นค่า basic ทั่วไปนะทุกคน ส่วนอีกหนึ่งฝั่งก็จะเป็นตัว toggle switch นะคะ ไว้สำหรับโหมดการเชื่อมต่อ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ สาม โหมด ส่วนในฝั่งของ feet พี ที เอฟ อี เนี่ย ทั้ง สอง รุ่นจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยค่ะ โดยรุ่น พัน เฮิรตซ์เขาจะให้ feet มาเป็นสีดำ วัสดุ พี ที เอฟ อี แต่คิดว่าน่าจะมีการผสมสารอื่นเข้ามา ก็คือลื่นพอใช้ได้นะทุกคน แต่ถ้าเทียบกับตัว 4000 เฮิรตซ์เนี่ย คือ feet มันเหมือนถูกอัปเกรดมาอีกนิดนึง ลื่นมากกว่า ก็จะเป็นเหมือน พี ที เอฟ อี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้อาจจะยอมกัดฟันแล้วก็ซื้อ 4000 เฮิรตซ์ไปเลยก็ว่าได้นะคะ มาเรื่องของเซนเซอร์บ้างข้ามกันไปข้ามกันมา แต่มันก็อยู่ใต้เมาส์ใกล้ๆกันเนี่ยแหละ ตัวนี้เลือกใช้เป็นเซนเซอร์ PixArt สามสามเก้าห้า นะคะ ซึ่งก็เป็นตัว top ๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมานิยมใช้มากๆเลย เป็นตัวที่ให้ประสิทธิภาพที่สูง ใช้พลังงานต่ำรองรับ ดี พี ไอ สูงสุดที่ สองหมื่นหกพัน เลย แล้วก็หลังๆเขาจะมีการใช้งานร่วมกับชิป Nordic อีก ยิ่งทำให้ตัวเมาส์ประมวลผลแล้วก็ส่งข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ได้อย่างรวดเร็ว ก็เลยเกิดเป็นเทคโนโลยี polling rate ต่างๆ ขึ้นมา เป็นว่าเรื่องเซ็นเซอร์จากที่การใช้งานมาไม่ได้มีปัญหาไม่ได้งอแงอะไรเลย ยังไงรอดูเรื่องของ performance เกี่ยวกับ polling rate ดีกว่าว่าเออมันจะรันได้เต็มที่มากไหมสำหรับเมาส์ราคาเท่านี้เนาะ ส่วนของโหมดการเชื่อมต่อมีแซมๆไปแล้วว่ารุ่นนี้รองรับแบบ tri mode ไม่ว่าจะเป็นเสียบสาย Type C ที่พอร์ต Type C บริเวณด้านหน้า ยู เอส บี Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ค่ะ ซึ่งการเชื่อมต่อก็ค่อนข้างง่ายนะ เอาแบบ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยเสียบผ่าน dongle ได้เลย และส่วนใครที่ต้องการจะใช้โหมด Bluetooth ก็แค่เลื่อนสวิตช์ใต้ล่างเมาส์ไปที่ บี ที ไฟน้องก็จะกระพริบรัวๆหน่อยนะคะ ก็คือเข้าสู่โหมด pairing ก็เข้าไปเชื่อมต่อในอุปกรณ์ที่ต้องการได้เลย แต่หากน้องไม่ pairing เนี่ยสามารถกดปุ่มคลิกซ้ายแล้วก็ปุ่ม back ค้างไว้ สาม วิได้ น้องก็จะเป็นแบบ manual pairing นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้เช่นเดียวกัน จากที่ได้ทดสอบมาเรื่องของความเสถียรอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย อาจจะเป็นเพราะตัวเซนเซอร์ใช้ระดับท็อปอยู่แล้ว แล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่มัน delay น้อยมากๆทุกคน ตอนนี้มันวัดกันที่การส่งข้อมูลเร็วแล้วก็คือเรื่องของ polling rate นั่นเอง นั่นเลยทำให้เมาส์ที่เอามารีวิววันนี้มี สอง แบบให้เพื่อนๆเลือกก็คือ พัน เฮิรตซ์ แล้วก็ สี่พัน เฮิรตซ์ ถ้าเกิดคุณเอาไปใช้งานทั่วๆไปเนี่ย พัน เฮิรตซ์ จริงๆก็เพียงพอมากแล้วค่ะ บางคนก็แยกไม่ออกว่า พัน กับ สี่พัน ต่างกันยังไงด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดอยากจะไปสุดคอมแรงรันไหว จอดี สี่พัน เฮิรตซ์ไปได้เลย ซึ่งจากที่ทดสอบ สี่พัน เฮิรตซ์เออมันมี drop ไปบ้างนะ แต่แค่หลักร้อย รู้สึกว่าเออมันก็ทำได้ดีแล้วนะ เพราะค่ายอื่นเนี่ยบางทีเฟซวัดมันก็ run ไม่ขึ้นไปถึงขนาดนั้นเช่นเดียวกัน มันมีหลายปัจจัยเนาะ ก็หวังว่าบททดสอบที่เฟซเอามาโชว์เนี่ย น่าจะพอคลายกังวลได้ว่าเออราคาถูกเนี่ย แต่ก็ run ได้เต็มประสิทธิภาพนะคะ และหากใครที่ต้องการจะนำเมาส์ตัวนี้ไปใช้งานแบบจริงจังมากขึ้น advance มากขึ้น ก็แนะนำให้โหลดโปรแกรมมาได้ค่ะ ซึ่งโปรแกรมจะรองรับแค่ใน Windows เท่านั้น แล้วก็รุ่น พัน เฮิรตซ์กับ สี่พัน เฮิรตซ์จะใช้โปรแกรมคนละตัวกัน แต่ฟีเจอร์ด้านในค่อนข้างจะใกล้เคียงกันค่ะ ยังไงถ้าเกิดใครซื้อเมาส์รุ่นนี้ไปก็ไปดาวน์โหลดกันได้เฟซทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปสำหรับฟีเจอร์หลักๆ ก็จะมีตั้งแต่ remapping ปุ่มได้ สี่ ปุ่มนะคะ ซึ่งปุ่มคลิกซ้ายจะถูกล็อกเอาไว้ไม่ให้สามารถตั้งค่าได้ ต่อมาก็จะเป็นแท็บในการปรับ performance ตั้งค่า ดี พี ไอ ตั้งแต่ ร้อย ถึง สองหมื่นหกพัน ใครอยากตั้งต่ำหรือว่าสูงมากน้อยแค่ไหนก็คือเลือกปรับได้เลยแต่ละ stage ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ polling rate ค่ะ มีให้เลือกตั้งแต่ ร้อยยี่สิบ ไปจนถึง สี่พัน เฮิรตซ์ถ้าเกิดใครซื้อรุ่น สี่พันนะนะ แต่ถ้าเป็นรุ่น พัน ก็จะสูงสุดแค่ พัน เฮิรตซ์เท่านั้นค่ะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่าเซ็นเซอร์นะคะ แม้ว่าบางคนอ่ะเฮ้ยซื้อ พัน ไปก็อยากเล่นเกมโหดๆบ้าง เต็มประสิทธิภาพ นี่เลยมาเลือกระหว่าง low performance กับ high performance ถ้าเกิดเราเลือก high performance เนี่ยก็จะมีความแม่นยำที่สูงมากขึ้น แต่ก็ต้องกินแบตมากขึ้นตามไปด้วย ต่อมาก็จะมีการตั้งค่า lift off distance นะคะ ว่าถ้าเกิดเรายกเมาส์ขึ้นมา หนึ่ง มิลหรือ สอง มิลจะให้เซ็นเซอร์ตัดตอนไหน สามารถตั้งเวลา sleep time ของเมาส์ได้ สามสิบ วิไม่ได้ใช้จนถึง สิบห้า นาทีนะคะ สามารถเปิดปิด Ripple Control Angle Snap Motion Sync ซึ่งฟีเจอร์เหล่านี้เป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในเซนเซอร์ สามสามเก้าห้า นั่นเอง ถ้าคุณใช้ตัวท็อปก็ลองเล่นกันได้ และต่อมาก็คือในแถบของ macro ค่ะ คนที่เป็นสาย combo ก็คือเข้ามาเซตได้ ส่วนตัวเฟซไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าไหร่ จากนั้นแถบสุดท้ายก็จะเป็นการ setting ทั่วๆไป โปรแกรมก็ให้มาครบถ้วนนะ มีประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิว Redragon M เก้าหนึ่งหก Pro King ทั้ง สอง รุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น พัน เฮิรตซ์ สี่พัน เฮิรตซ์จัดเต็มมากๆนะ โดยเฉพาะเรื่องของราคาค่ะ เริ่มกันที่รุ่น พัน เฮิรตซ์ราคาอยู่เพียงแค่ พันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วนในรุ่น สี่พัน เฮิรตซ์ราคาจะขยับขึ้นมาหน่อยอยู่เพียงแค่ พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคน บอกเลยว่าราคา budget มาก แต่สเปคเทียบเท่ากับตัวราคาสูงๆได้สบายๆ ถ้าให้แนะนำว่าควรซื้อรุ่นไหนดี ถ้าเกิดคุณมีงบราคาจำกัดไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้เล่นเกมบ่อยมาก ไม่ได้เล่นเกมจริงจัง พัน เฮิรตซ์ก็เพียงพอแล้วในงบ พันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณอยากใส่สุดคิดว่าเพิ่มอีก หกร้อย เอากะให้คุ้มๆเลย ก็ไปตัว สี่พัน เฮิรตซ์กันได้ ยังไงเฟซแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ถ้ายิ่งใช้โค้ดลดในช่วง Double Day Mid Month หรือว่า Payday อะไรเนี่ย โอ้โห อาจจะลงมาได้ถูกกว่านี้อีก ใครกดราคาถูกๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้กันค่ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รอคลิป gaming gear ใหม่ๆที่เฟซจะมาป้ายยาให้ดูกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย